สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 3 มกราคม 2566 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีฟุตบอล ไม่มากไม่น้อยนะก็พอมีอยู่บ้างนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีอยู่ 4 คู่นะครับ แล้วก็ทางด้านลีกอื่นๆก็ยังมีพอเตะอยู่บ้างนะครับ วันนี้ผมจะหยิบยกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ติดตามใน channel กันนะ ติดตามทางออนไลน์กันทั้งหมด 5 คู่นะครับ คู่แรกนะครับอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลนะเลสเตอร์เจอกับฟูแล่มนะครับเอเวอร์ตันเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับแล้วก็คู่ที่ 4 นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบอร์นมัธนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ที่ 5 นะเป็นทางด้าน อันตัลย่าสปอร์เจอกับเฟเนบาเช่นะครับ ส่วนกิจกรรมก็ยังมีให้เพื่อนๆพี่ๆได้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับกิจกรรมเนี่ยติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด VIP คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดตอง S365 นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลนะครับเล่นที่สนามเอมิเรตสเตเดียมบ้านของอาร์เซนอลแข่งขันในเวลา 02:45 นาทีนะครับ อาร์เซนอลนี่อยู่อันดับ1นะครับแข่งไปแล้วทั้งหมด 16 เกมชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับได้ 40 เสีย 14 มีอยู่ 43 คะแนนอยู่อันดับ 1 ตอนนี้นะครับสำหรับนิวคาสเซิล แข่งไปแล้วทั้งหมด 17 เกมนะครับแข่งมากกว่าอาร์เซนอล1เกมนะแล้วก็ชนะไป 9 เสมอ 7 แพ้ 1 นะครับได้ 32 เสีย 11 มีอยู่ 34 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 3 ตอนนี้นะก็ทำแต้มไล่จี้ระหว่าง อาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ติดๆเลยนะครับ5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ5เกมหลังสุดนี่แพ้แค่เกมเดียวนะเกมกับชับมิดที่เจอกับยูเวนตุสนะครับแพ้ยูเวนตุสคาบ้าน 2-0 นอกนั้นก็ชนะหมดเลยนะครับ2เกมล่าสุดชนะเวสต์แฮมแล้วก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับชนะเวสต์แฮมนี่ชนะในบ้านตัวเองนะครับ3-1 แล้วก็ไบรตันเนี่ยนอกบ้านนะไปเยือนไบรตันชนะไบรตันไม่ได้4-2 นะครับ5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลในบ้านก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เช่นกันนะครับแพ้แค่2เกมแล้วก็ชนะไป 3เกมนะครับเกมล่าสุดก็นั่นแหละครับชนะทางด้านเวสต์แฮมนะ3-1 นะครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับนิวคาสเซิลนี่ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆเช่นกันนะครับ5เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ4แล้วก็เสมอ1นะครับเกมล่าสุดเสมอกับลีด 0-0 ในบ้านตัวเองนะครับยิงไม่ได้นะวันนั้นก็นิวคาสเซิลบุกอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็ทำประตูลีดไม่ได้นะครับ นิวคาสเซิลออกเยือนก็ฟอร์มดีเช่นกันนะครับยังไม่แพ้ใครเลยเสมอ1ชนะ4เช่นกันนะครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ในบ้านของเลสเตอร์3-0 นะครับ2ทีมนี้เคยเจอกัน5ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านอาร์เซนอลดูเหนือกว่านะครับอาร์เซนอลชนะ3แล้วก็นิวคาสเซิลชนะ1เสมอไป1ครั้งนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านนิวคาสเซิลชนะ 2-0 เลยนะที่บ้านของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ วันนี้มาเจอกับอาร์เซนอลในบ้านของอาร์เซนอลนะแล้วก็อาร์เซนอลตอนนี้ก็ฟอร์มดีมากๆนะต้องไปดูราคากันนะครับว่าวันนี้เรทราคาเปิดมาเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรทราคาเปิดมาไม่ค่อยแพงนะครับอาร์เซนอลต่อแค่ครึ่งลูกนะครับสำหรับผมมองว่า ราคาต่อมาครึ่งลูกเนาะเราเอาที่ราคาก่อนละกันนะครับราคาต่อมาครึ่งลูกตอนนี้ไหลไปที่ครึ่งควบลูกเป็นบางสำนักนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ ตอนแรกนะอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับตอนนี้ไหลลงมาที่2ลูกครึ่งนะครับก็เหมือนจะไม่ยิงกันนะแต่วันนี้ผมมองว่าถ้าไปทางด้านแฮนดิแคปเนี่ยให้ไปทางด้านอาร์เซนอลน่าจะดูดีกว่านะครับถึงนิวคาสเซิลจะมีฟอร์มที่ดีนะในฤดูกาลนี้นะครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลซึ่งดูดีกว่าแล้วก็พวกตัวนักเตะเนี่ยดีกว่านะแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับซึ่งยิง1ลูกก็ได้กินแล้วนะก็ถือว่าเข้าวินแล้วนะ1ลูกก็พอใช้ได้แล้วนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะทำได้นะครับวันนี้คู่แรกให้ไปต่อทางด้านอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 ต่อเลยนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับฟูแล่มนะเล่นที่สนาม King Power Stadium บ้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งขันกันในเวลา 2:45 น.นะครับเลสเตอร์นี่ฤดูกาลนี้แข่งไปแล้วทั้งหมด 17 เกมนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 10 นะได้ 26 เสีย 30 มีอยู่ 17 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 13 ตอนนี้นะก็เรียกได้ว่าปีนี้ของเลสเตอร์ไม่ดีเลยนะครับ สำหรับฟูแล่มนะครับผู้มาเยือนนะแข่งไปแล้วทั้งหมด 17 เกมนะครับชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 นะครับได้ 29 เสีย 27 มีอยู่ 25 คะแนนอยู่อันดับ 7 ตอนนี้ฟูแล่มปีนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เช่นกันนะครับ5เกมหลังสุดของเลสเตอร์นะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะตอนแรกก็ดีๆมานะครับมีชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับตอนแรก ไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดนะครับแต่ว่า 2 เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านนิวคาสเซิล 3-0 แล้วก็ลิเวอร์พูล2-1 นะครับ5เกมหลังสุดในบ้านของเลสเตอร์เนี่ยก็ไม่ดีเช่นกันนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะเกมล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านนิวคาสเซิล 3-0 คาบ้านเลยนะครับแล้วก็มีเกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องเจอกับทรัวนะก็เสมอกับทรัวไป 0-0 นะครับ ทางด้านผู้มาเยือนนะครับ ฟูแล่มนะ5เกมหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ชนะใครมา3เกมนะครับ2เกมล่าสุดก็มาชนะแล้วนะครับชนะ2เกมติดนะเกมล่าสุดชนะฟูแล่มชนะเซาแธมป์ตันนะครับ 2-1 นะแล้วก็คริสตัลพาเลซ 3-0 คาบ้านคริสตัลพาเลซเลยนะครับ ทางด้าน5เกมหลังสุดของฟูแล่มออกเยือนก็ทำกันได้ดีนะครับชนะ3แพ้2นะเกมล่าสุดก็นั่นแหละครับชนะคริสตัลพาเลซนะแต่เกมที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับทางด้านแมนซิตี้แล้วก็เวสต์แฮมนะครับที่ออกเยือนนะตอนนั้นไปเยือนลีดก็ชนะ 3-2 ไปเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ 3-2 เช่นกันนะครับก็ถือว่าเกมเยือนของฟูแล่มฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ2ทีมนี้เคยเจอกัน5ครั้งหลังสุดเป็นเลสเตอร์ดูเหนือกว่านะครับเลสเตอร์ชนะ3เสมอกัน1ครั้งแล้วก็ฟูแล่มชนะ1ครั้งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะฟูแล่มได้ 2-0 คาบ้านของฟูแล่มเลยนะครับวันนี้ ฟูแล่มกลับมาเยือนเลสเตอร์ที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมเนี่ยเราก็ต้องไปดู rate ราคากันนะวันนี้ rate ราคาเปิดมายังไงนะครับวันนี้นี่ rate ราคาเปิดมาให้ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ตอนแรกนี่ต่อครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลลงมาที่ปอปอแล้วนะแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับตอนแรกนะแล้วตอนนี้ก็ไหลขึ้นไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับซึ่งผมว่าวันนี้ไม่สูงนะ ถึงราคามันจะไหลทางสูงแต่ผมว่าไม่น่าจะสูงนะครับเพราะว่าสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ย มันสูงแค่3เกมนะครับเกมล่าสุดก็ไม่สูงนะ เกมล่าสุดก็แค่ 2-0 แต่ว่า มันมีสูง3เกมนะภายใน5เกมนี้นะมันผมมองว่าวันนี้ ไม่น่าสูงนะครับสกอร์ออกไม่น่าสูงนะวันนี้ผม ขอสวนกระแสเลยนะครับวันนี้ให้ไปลองทางด้านฟูแล่มนะน่าจะดูดีกว่านะครับเกมเยือนของฟูแล่มฤดูกาลนี้ทำหรือว่าทำได้ดีเลยนะครับที่เขาแพ้เนี่ยก็แพ้ให้กับทางด้านแมนซิตี้นะซึ่งแพ้แมนซิตี้ก็แพ้ไม่มากนะครับแพ้แค่ 2-1 นะยันลิเวอร์พูลยันทางด้านแมนซิตี้ได้ในบ้าน 2-1 เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับซึ่งวันนี้มาเจองานง่ายหน่อยนะง่ายกว่าทางด้านแมนซิตี้นะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ผมมองว่าทางด้านฟูแล่มน่าจะทำได้อยู่นะน่าจะมีออกทางด้านเสมอนะครับหรือว่าอาจจะเฉือนชนะกันโป้งหนึ่งก็อาจจะเป็นทางด้านฟูแล่มน่าจะเป็นทางที่เก็บ3แต้มมากกว่านะครับคู่ที่2นี้ให้ไปลองทางด้านฟูแล่มนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่3นะครับเอเวอร์ตันเจอกับไบรตันเอลโฮฟอัลเบียนนะครับเล่นที่สนามกูดิสันพาร์คบ้านของเอเวอร์ตันนะครับแข่งขันในเวลา 2:45 น.นะครับ เอเวอร์ตันนี่แข่งไปแล้วทั้งหมด17เกมนะครับชนะ3เสมอ6แพ้8นะครับได้13เสีย20มีอยู่15คะแนน อยู่อันดับ16ตอนนี้นะครับเอเวอร์ตันฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผู้จัดการทีมจะโดนปลดนะผมว่าถ้าเกมนี้นะถ้าเล่นเกมนี้ในบ้านแล้วยังแพ้อยู่นี่ผมว่าน่าจะมีการสั่งปลดได้แล้วนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะน่าจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับที่คุมอยู่ตอนนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไบรตันโฮฟอัลเบียนผู้มาเยือนนะครับแข่งมาแล้วทั้งหมด16เกมชนะ7เสมอ3แพ้6นะครับได้28เสีย24มีอยู่24คะแนนนะครับอยู่อันดับ9ตอนนี้นะสำหรับทางด้านไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับถือว่าอยู่ในอันดับที่ดีเลยนะอยู่หนีจากโซนตกชั้นมาเยอะพอสมควรนะครับ 5เกมหลังสุดของเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าฟอร์มนี่ก็ยังหาความแน่นอนไม่ได้นะครับชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับเกมล่าสุดเสมอกับทางด้านแมนซิตี้ 1-1 ในบ้านของแมนซิตี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไปเสมอทางด้านซิตี้ได้ในบ้านนะครับ5เกมในบ้านหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าฟอร์มก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยไม่ดีนะครับแพ้ทางด้านวูฟแฮมตันในบ้านของตัวเอง2-1นะครับ เกมที่ชนะเนี่ยก็เป็น2เกมนะที่ชนะเป็นทางด้านเกมกระชับมิตรนะครับชนะทางด้านเวนเดอร์นะ 5-1 แล้วก็เซลติก 1-0 เป็นการต่อเวลาด้วยซ้ำนะครับไบรตันโฮฟอัลเบียน5เกมหลังสุดเนี่ยไม่ดีเลยนะครับถือว่าเอเวอร์ตันหนักแล้วนะไบรตันโฮฟอัลเบียนนี่หนักกว่านะครับ5เกมหลังนี่ชนะแค่เกมเดียวนะแพ้ไปถึง3เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับแพ้ในเกมคาราบาวคัพในการต่อเวลานะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านอาร์เซนอล 4-2 แล้วก็เกมที่ชนะเนี่ยชนะทางด้านเซาแธมป์ตัน 3-1 นะครับ 5 เกมเยือนของไบรตันเฮโทอเบียนเนี่ยกลับมาดีซะงั้นนะครับก็5เกมหลังสุดนี่ในการออกเยือนนะชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดออกเยือนทางด้านเซาแธมป์ตันชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 นะครับแล้วก็ไปเยือนทางด้านชาตันนะแต่แพ้ชาตันในการต่อเวลาในเกมคาราบาวคัพนะครับ แล้วก็มีไปเยือนแอสตันวิลล่านะเสมอกัน 2-2 ใน ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับทางด้านไบรตันนะแต่ว่าเกมที่ชนะเนี่ยก็ชนะทางด้าน อาร์เซนอลในคาราบาวคัพด้วยนะครับสำหรับไบรตันพอเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะสำหรับไบรตันในโฮเบียนเกมเยือนถือว่าดีนะครับ2ทีมนี้เคยเจอกัน5ครั้งหลังสุดเป็นเอเวอร์ตันดูเหนือกว่านะครับเอเวอร์ตันชนะ3แล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนะแล้วก็ไบรตันชนะ1ครั้งเกมล่าสุดก็เป็นไบรตันเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับ3-2เมื่อวันที่2เดือนมกราคม 2022 ที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้มาเจอกันในบ้านของเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งนะในศักราชใหม่นะครับปี 2023 นะ เราไปดูราคากันนะครับว่าวันนี้เหรียญราคาเปิดมาเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยเหรียญราคาเปิดมาให้ทางด้านไบรตันผู้มาเยือนต่อปปนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งนะตอนแรกก็มี2ลูกควบเลยนะก็ไหลมาที่2ลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เห็นตามที่ราคาเปิดมาเลยนะเพราะว่าไบรตันเนี่ยเฮฟเบียนเนี่ยถึงว่า5เกมจะฟอร์มไม่ดีแต่ว่าเกมเยือนนี่ฟอร์มดีนะครับต่างจากท่านเอเวอร์ตันนะเกมในบ้านก็ไม่ดีนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมองว่าวันนี้ปอปอไม่น่ามีปัญหาสำหรับไบรตันโอเบียนนะครับถึงเสมอแล้วก็เสียหูนะแต่ผมมองว่า1โป้งเนี่ยโป้งเดียวจอดเนี่ยของทางด้านของทางด้านไบรตันโอเบียนเนี่ยน่าจะมีภาษีมากกว่านะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าทางด้านไบรตันเนี่ยน่าจะมี จังหวะฉาบสวยนะเรียกว่าจังหวะฉาบสวยดีกว่านะแล้วก็มีตัวเด็ดอย่างน่าจะกลับมาแล้วนะทางด้านแม็กอลิสเตอร์นะครับตัวตรงกลางที่แชมป์โลกปี 2022 นะก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้นะบวกกับทอสซาพวก ทอสซาแล้วก็มีลาลาน่าหรือเปล่าแล้วก็มีแม็กอลิสเตอร์นะครับตัวทีเด็ดแล้วก็มิตุมะนะตัวทีเด็ดพวกนี้ผมว่าวันนี้น่าจะทำได้นะครับซึ่งวันนี้คู่ที่3ให้ไปต่อทางด้านไบรตันเอ็นโอเบียนนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่4นะครับแมนยูเจอกับบอร์นมัธนะเล่นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับบ้านของแมนยูนะแข่งขันในเวลาตี 3นะครับแข่งดึกหน่อยนะคู่นี้นะครับ แมนยูนี่แข่งมาแล้วทั้งหมด16เกมนะครับชนะ10เสมอ2แพ้4นะได้24เสีย20มีอยู่32คะแนนอยู่อันดับ4ตอนนี้นะครับก็ทำแต้มไล่ตาม นิวคาสเซิลแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ติดๆเลยนะครับทางด้านผู้บอร์นมัธผู้มาเยือนนะครับแข่งมาแล้วทั้งหมด17เกมแข่งมากกว่า1เกมนะครับชนะ4เสมอ4แพ้9นะครับได้18เสีย36มีอยู่16คะแนนอยู่อันดับ15ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่หนีโซนตกชั้นเลยนะเพราะยังแต้มห่างกันไม่เยอะนะครับแต้มห่างกันแค่แต้ม2แต้มเองนะระหว่างโซนตกชั้นแล้วก็ระดับตรงเรทตั้งแต่13ลงมานะครับ13ถึง20เนี่ยคะแนนไม่ห่างกันมากนะครับ5เกมหลังสุดของแมนยูเนี่ยถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับตอนแรกๆนี่ในกระชับมิตรแพ้ไป2เกมนะแพ้คาร์ดิฟแล้วก็เรอัลเบติสนะครับแต่ว่า3เกมหลังเนี่ยในคาราบาวคัพแล้วก็บอลลีกเนี่ยชนะ3เกมติดแล้วนะครับเกมล่าสุดเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันได้3ประตู1-0นะครับจากมาคาราฟอร์ดตัวสำรองนะซึ่งวัตฟอร์ดก็ เขามีสัมภาษณ์ออกมาว่าทำผิดพินัยนะครับก็เลยได้ลงเป็นตัวสำรองนะซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับมองว่าแบบนี้นะครับแล้วก็มีเกมชนะทางด้าน Nottingham Forest 3-0 ในบ้านตัวเองด้วยนะครับ แมนยูในบ้านถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ5เกมหลังสุดนี้ชนะหมดเลยนะครับเมื่อไหร่ที่เล่นในบ้านนะชนะชาลีฟ 3-0 นะเวสต์แฮม 1-0 นะครับแอสตันวิลล่า 4-2 แล้วก็เบิร์นลี่ 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจอกับ Nottingham Forest 3-0 เมื่อไหร่ที่เล่นในบ้านนะฟอร์มดีมากๆนะครับ ทางด้านผู้มาเยือนนะครับบอร์นมัธ FC 5 เกมหลังสุดนี้ชนะ 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 3 เกมติดแล้วนะครับ3เกมนี้ยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ไม่เสมอใครเลยนะครับแพ้ไป 3 เกมติดนะแพ้นิวแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลแล้วครับแพ้เชลซีแล้วก็รวมไปถึงคริสตัลพาเลซด้วยนะครับ5 เกมเยือนของบอร์นมัธยิ่งหนักเลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้ว 5 เกมติดนะเสมอ 1 เกมแพ้มา 4 เกมรวดเลยนะครับที่ออกเยือนนะแพ้เวสต์แฮมลีดยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลรวมไปถึงเชลซีด้วยนะครับ2ทีมนี้เคยเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเป็นแมนยูชนะ 4 ครั้งแล้วก็บอร์นมัธชนะ 1 ครั้งนะครับเกมล่าสุดแมนยูเอาชนะ ขาดลอยเลยนะ5-2 นะครับ ทางด้านสกอร์สูงของเกมนี้นะมีอยู่ 3 เกมนะครับแล้วก็ไม่สูง 2 เกมนะซึ่งวันนี้ต้องมาดูเหรียญราคานะครับว่าวันนี้เหรียญราคาเปิดมาเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยเหรียญราคาเปิดมาให้แมนยูต่อค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลไปที่ลูกครึ่งควบ2นะแล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 3 ลูกนะครับซึ่งวันนี้ ผมเป็นสายบอลรองนะผมเป็นสายบอลรองก็จริงนะครับแต่วันนี้คู่นี้ล็อกไม่ไหวจริงๆนะแล้วก็แมนยูในบ้านนี่มันโหดซะเหลือเกินนะครับมันชนะมา 5 เกมติดแล้วนะครับซึ่งวันนี้บอลหมัดออกเยือนเนี่ย5 เกมหลังไม่ชนะใครเลยแล้วก็แพ้ไปถึง4 เกมเนี่ยผมว่าวันนี้ไม่น่าจะต้านทานแมนยูในบ้านได้นะ2 ลูกน่าจะมีให้เห็นแน่นอนนะครับรอเม็ด3เม็ด4เพื่อแบบว่าอุ่นใจอ่ะเอาลูกอุ่นใจนะครับวันนี้ผมว่าแมนยูนะ4 ลูกน่าจะมีนะคู่ที่4เนี่ยให้ไปต่อทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่ 5 เป็นคู่สุดท้ายนะครับข้ามฝั่งไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างนะครับอารัญญาสปอร์เจอกับเฟเนบาเช่นะครับเล่นที่สนามนิวอรัญญาสเตเดียมหน้าบ้านของอรัญญาสปอร์นะครับแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะครับอรัญญาสปอร์นี่แข่งไปแล้วทั้งหมด 14 เกมนะครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 8 นะได้ 19 เสีย 25 มีอยู่ 16 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 14 ตอนนี้นะสำหรับผู้มาเยือนนะครับเฟเนบาเช่แข่งไปแล้วทั้งหมด 15 เกมนะครับชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 นะได้ 40 เสีย 16 มีอยู่ 32 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 2 ตอนนี้นะสำหรับเฟเนบาเช่นะครับ โอ้มันจะโดนแซงหรือเปล่านะน่าจะโดนทางด้านกาลาตาสลายแซงหรือเปล่านะเกมล่าสุดเหมือนอยู่อันดับ 1 นะครับหรือว่ามันตำแหน่งนี้อยู่แล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยได้ติดตามนะครับอารัญญาสปอร์5 เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับ ชนะ 1 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะเกมที่ชนะเนี่ยชนะทางด้าน มานิซ่านะครับ1-0 ในบอลคลับด้วยนะแล้วก็ 2 เกมติดที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับทางด้าน อันคารากูคูนะครับ 2-0 ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็มีอิตันบูนะ2-0 นะครับ อรัญญาในบ้านก็ฟอร์มไม่ดีเช่นกันนะครับแพ้4เกมแล้วก็ชนะ1เกมนะเกมล่าสุดก็นะครับ อันคารากูคูนะ2-0นะครับแล้วก็มีเกมชนะก็นะครับมานิซ่านะ1-0นอกนั้นก็แพ้หมดเลยนะครับ ทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับเฟเนบาเช่5เกมหลังสุดนี้ฟอร์มดีใช้ได้นะใช้ได้มากๆนะครับ5เกมนี้ชนะไป4เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับแพ้ให้กับแทบซอนสปอร์2-0นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะเจอกับฮาเตสปอร์ก็จัดไป4-0นะครับ5เกมเยือนของเฟเนบาเช่เนี่ย5เกมหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1นะครับก็ชนะมา4เกมติดนะแล้วว่าเกมล่าสุดนี้มาสะดุดแพ้ให้กับทางด้านแทบซอนสปอร์2-0นะครับสำหรับเฟเนบาเช่นะ2ทีมนี้เจอกัน5ครั้งหลังสุดเป็นเฟเนบาเช่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเฟเนบาเช่ชนะ3แล้วก็เสมอกันไป2ครั้งนะครับทางด้านอรัญญาสปอร์5เกมหลังสุดเนี่ยที่เจอกับฝั่งด้านเฟเนบาเช่นะครับยังไม่สามารถเอาชนะทางด้านเฟเนบาเช่ได้เลยไม่บ้านนอกบ้านในบ้านนะครับ เรทราคาคู่นี้นะเปิดมาให้ ทางด้านเฟเนบาเช่ตอนแรกต่อครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไหลมาที่ ครึ่งครบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3นะซึ่งวันนี้ผมก็เห็นพร้อมต้องกันที่ราคาเปิดมาแบบนี้นะเพราะว่าเฟเนบาเช่ไม่ว่าจะฟอร์มในบ้านหรือว่าฟอร์มออกไปเยือนเนี่ยถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีพอสมควรนะครับต่างจากอรัญญาสปอร์นะ4เกมแล้ว ที่แพ้ไปนะครับชนะแค่เกมเดียวไม่ว่าจะนอกบ้านในบ้านนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรียกได้ว่าปอแป้อาการหนักโคม่าเขาว่าได้นะครับต่างจากเฟเนบาเช่นะซึ่งฟอร์มรักษามาตรฐานได้ คงที่นะตามมาตรฐานที่เขาทำได้นะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าเฟเนบาเช่น่าจะทำได้นะ1ลูกไม่น่ามีปัญหานะครับแล้วก็ต่อน้อยมากๆนะต่อแค่ครึ่งลูกนะครับ ตอนมีราคาไหลไปที่ครึ่งลูกก็ไม่น่ามีปัญหานะสำหรับเฟเนบาเช่ออกเยือนนะครับวันนี้คู่ที่5นะคู่สุดท้ายนะครับให้ไปต่อทางด้านเฟเนบาเช่นะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่แรกเลยนะใช้คู่อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเลยนะครับว่า2ทีมนี้ทีมใดจะเป็นทีมชนะนะครับคอมเมนต์มาในช่อง YouTube ผมนะว่า2ทีมนี้ทีมใดจะเป็นทีมชนะแค่นั้นเองนะครับคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปมาส่งที่ LINE @s365 นะครับเพียงแค่นี้เองเพื่อนๆพี่ๆก็จะมีส่วนร่วมชิงเงินรางวัล200 บาท10 รางวัลแล้วนะครับไม่ยากนะง่ายๆเองนะแค่ทายผลแล้วก็ส่งรูปแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันทีนึงนะว่าทั้ง5คู่เนี่ยผมให้อะไรไปบ้างนะครับคู่แรกอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลนะครับผมให้ไปต่ออาร์เซนอลนะแล้วก็คู่ที่2เลสเตอร์ซิตี้เจอกับฟูแล่มนะครับผมให้ไปลองทางด้านฟูแล่มนะครับคู่ที่3เอเวอร์ตันเจอกับไบรตันเอนโฮมอลเบียนนะครับผมให้ไปต่อทางด้านไบรตันนะครับคู่ที่4แมนยูเจอกับบอร์น